แมวขนยาวแบบซีซ่ากับพลูโตเนี่ยอาบน้ำครั้งหนึ่งก็500-600เลยนะคะ ถ้าพาไปอาบข้างนอกเนี่ยปีหนึ่งเสียเป็นหมื่น แต่ว่าถ้าอาบเองที่บ้านได้เนี่ยประหยัดมากๆเลยค่ะ เครื่องเป่าขนเนี้ยซื้อครั้งเดียวก็ใช้ได้นาน อาบได้หลายครั้ง ประหยัดไปได้เยอะ ชอบ Mr. Robot Dryer Room Pro มากที่สุด เพราะเรื่องความปลอดภัยแบบ 100% ความเสี่ยงเป็นศูนย์ ด้วยระบบประตูอัจฉริยะ เปิดเองเมื่อเป่าเสร็จ ถ้าหากไฟดับหรือไฟตกก็ไม่ต้องกังวลว่าแมวจะติดอยู่ในเครื่องนะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์อัจฉริยะ ตรวจจับอุณหภูมิได้เร็วถึง 10 ครั้งต่อวินาที ระบบจะปรับความร้อนให้เหมาะสมแบบเรียลไทม์ช่วยให้น้องแมวขนฟู นุ่มลื่น ไม่ชี้ฟู ที่สำคัญคืออ่อนโยนสุดๆ ไม่ทำให้น้องแมวเครียด เพราะความร้อนคงที่สบายตัวเหมือนโดนลมอุ่นๆ เป่าเบาๆ พิเศษด้วยช่องให้เจ้าของแหย่มือเล่นกับแมวได้ ไม่ต้องกังวลว่าน้องแมวจะเบื่อหรือตกใจ สัมผัสใกล้ชิดแมวได้ตลอดเวลา ระบบมอนิเตอร์แมวผ่านกระจกใส มองเห็นตลอดเวลาทั้งด้านบนด้านหน้า ปลอดภัย ไร้กังวล ลงทุนครั้งเดียว คุ้มไปอีกนาน ช่วยให้ประหยัดค่าร้านอาบน้ำไปได้เยอะ ทั้งประหยัดทั้งปลอดภัย ใครรักแมวต้องมี แถมแมวไม่ต้องไปเสี่ยงเชื้อโรคจากร้านอีกต่างหาก Mr. Robot Dryer Room Pro ครบจบในเครื่องเดียวเลยค่ะ